สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีชื่อว่าคนแพ้มองแต่ปัญหา คนชนะมองหาทางออกครับ แล้วผมก็เจอหนึ่งบทความที่น่าสนใจมากๆนะครับ บทความนี้เขาบอกว่าสมาชิกในองค์กรเนี่ยมีทั้งหมดสี่แบบนะครับ เท่าที่ผมอ่านแต่ละแบบทั้งสี่แบบเนี่ยนะฮะ มันก็มีในองค์กรจริงๆนะครับ ในแต่ละองค์กรเนี่ยมักจะมีคนสี่แบบเนี่ยปะปนกันอยู่วันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านเนี่ยไปเรียนรู้ลักษณะของคนสี่แบบนะครับในองค์กรของท่านนะครับ เริ่มจากแบบที่หนึ่งครับ แบบนักวิจารณ์นะครับเขาบอกว่าแบบนักวิจารณ์เนี่ยมักจะไม่พิจารณาข้อมูล แล้วก็เน้นผลลัพธ์เป็นหลักนะครับ ก็คือจะวิจารณ์จากผลลัพธ์เป็นหลักเลยนะครับ โดยที่ไม่ดูข้อมูลความเป็นไปเป็นมาว่ามาอย่างไรนะครับทำไมถึงเกิดผลลัพธ์แบบนี้นะฮะ ก็จะวิจารณ์ไปก่อนแล้ว ต่อมานะครับเขาบอกว่าสนใจข่าวลือหรือข่าวที่ไม่มีที่มานะครับ ก็คือจะเชื่อข่าวลือเป็นหลักนะครับ โดยที่ไม่สืบหาความเป็นจริงว่าข่าวเนี้ยมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็บอกว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็จะโฟกัสที่ความผิดพลาดแล้วก็จุดที่ไม่ดีนะครับ ก็คือจะโฟกัสจากความผิดพลาดของผู้อื่นเป็นหลักนะครับ แล้วก็โฟกัสจุดที่ไม่ดีของคนอื่นนะครับ เพื่อที่จะชูตัวเองนะว่าตัวเองเป็นคนเก่งนะครับ ต่อมานะครับก็บอกว่ามักจะคุ้นเคยกับการหักหน้าฝ่ายตรงข้ามทั้งที่ไม่มีความสามารถมากพอนะครับ ก็คือจะเป็นการหักหน้าคนอื่นนะครับ แล้วก็โทษคนอื่น ว่าร้ายคนอื่น บูลลี่คนอื่นนะครับ เพื่อที่จะชูตัวเองเนี่ยให้เหนือกว่าคนอื่นนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่มีความสามารถมากพอในการที่จะทำงานนั้นๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของคนในกลุ่มแบบนักวิจารณ์นะครับ ข้อสองนะครับ ในแบบเฉยชา คนในแบบเฉยชาเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีพลังงานในการเรียนรู้ผ่านงานหรือว่าคน ก็คือจะไม่มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยนะครับ ไม่มีพลังงานในการเรียนรู้ ก็คือจะเฉยชา ไม่อยากรับอะไรใหม่ๆเข้าสมองเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าไม่สร้างโอกาสในการสื่อสารกับคนในสถานะอื่นหรือว่ารุ่นอื่น ก็คือจะไม่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่าแชร์ข้อมูลกับคนอื่นนั่นแหละ ต่อมานะครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะกลัวเป็นอย่างแรกนะครับ คนกลุ่มนี้ก็มักจะไม่กล้าที่จะแสดงออก แล้วก็ไม่กล้าที่จะทดลองอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ กล้าออกหน้าเวที ไม่กล้า present งานอะไรประมาณนี้นะฮะ เวลามีอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือว่าทดลองอะไรใหม่ๆเข้ามาในองค์กรเนี่ยก็มักจะเป็นคนท้ายๆต่อแถวท้ายๆเลยนะครับ ไม่กล้าที่จะทำก่อนคนอื่น มักจะตามคนอื่น รอคนอื่นทำก่อน ค่อยทำตาม ต่อมาเขาบอกว่า พึ่งพาเรื่องราวของผู้อื่นที่บอกว่าทำไม่ได้ แทนที่จะพึ่งพาความคิดของตัวเอง ก็คือจะเชื่อคนอื่นแหละว่าสิ่งแบบเนี้ยทำไม่ได้ เราก็จะเชื่อว่าไม่ได้เช่นกันนะครับ แทนที่จะพึ่งพาความคิดของตัวเองว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีโอกาสที่เป็นไปได้ แต่ว่าพึ่งพาความคิดคนอื่นแทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคนในแบบเฉยชานะครับ ต่อมานะครับในแบบหัวดื้อก็คือคนในแบบหัวดื้อเนี่ยมักจะมุ่งตรงไปข้างหน้า โดยไม่มีเวลาให้คิดแล้วก็พิจารณานะครับ ก็คือจะคิดเร็วอ่ะ โดยที่ไม่คิดถึงผลกระทบ ไม่มีการวางแผนนะครับ คิดจะทำก็ทำนะครับ แล้วก็ไม่มีลงทุนเงินและเวลาเพื่อการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยนะครับ ก็คือจะเชื่อในแบบความรู้ของตัวเอง ทำแบบนี้ถูกแล้ว เชื่อใน ความคิดของตัวเอง มั่นใจในความคิดของตัวเองนะครับ โดยที่ไม่ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคนหัวดื้อนะ และต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าเอาการกระทำเป็นที่ตั้ง โดยไม่มีการจำลองสถานการณ์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ในหัวเนี่ยไม่มีคำว่าแก้ไข และทำตามที่คิดออกมา โดยไม่มีการวางแผนหรือว่าจดบันทึกนะครับ อืม อันนี้ก็เราเจอบ่อยๆเนาะในแบบของคนหัวดื้อนะครับ จริงๆคนกลุ่มนี้ผมมองว่าอยู่ด้วยแล้วเหนื่อยนะ บางทีเราจะพูดอะไรเขาก็ไม่ฟังอะไรเงี้ย ไม่ฟังเหตุผลของเราเลย เราแนะนำอะไรไปเขาก็ไม่ฟัง ต่อมานะครับในแบบนักแก้ไขปัญหา ในคนกลุ่มนี้นะครับมักจะพูดคุยได้ง่าย แล้วก็คนก็ชอบเพราะว่าจะเห็นอกเห็นใจคนอื่น มักแก้ปัญหาแทนคนอื่น แก้ปัญหาให้คนอื่นนะครับ คิดว่าปัญหาคนอื่นเป็นของตัวเองนะครับ นะฮะ แล้วก็เมื่อเกิดปัญหาแล้วเนี่ยสามารถคิดถึงปัญหานั้นเนี่ยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือเวลาคนอื่นเจอปัญหาเนี่ยทั้งที่ไม่ใช่ปัญหาของเราเนี่ย คือคนกลุ่มนี้จะมีจิตใจช่วยเหลือคนอื่นนะครับ คนอื่นเจอปัญหาก็เก็บมาคิดแหละ มานอนทั้งคืนน่ะว่าจะแก้ปัญหาแทนเขาอย่างไร หาคำตอบออกมาให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอย่างไรเนี่ยก็มักจะหาคำตอบออกมาให้ได้ เพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นได้โดยเร็วแล้วก็มีพลังเป็นแรงหนุนนะครับ คนกลุ่มนี้มักจะมีพลังงานเยอะนะครับ เพราะว่าใช้สมองคิดเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเหมือนเราแบกคนทั้งองค์กรเนี่ย เพราะว่าคนแบบนี้มักจะเป็นหัวหน้ากลุ่มงาน หรือว่าหัวหน้าฝ่ายนะครับ หัวหน้าองค์กร ซี อี โอ อะไรประมาณนี้นะครับ คนกลุ่มนี้มักจะเหมาะในตำแหน่งประเภทนี้นะครับ และนี่ก็คือสมาชิกองค์กรทั้งสี่แบบนะครับ ที่ผมเอามาให้ทุกท่านเรียนรู้กันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยก็น่าจะเจอกันนะครับ เพราะว่าในองค์กรเนี่ยมักจะมีคนกลุ่มพวกเนี้ยปะปนกันอยู่ในองค์กรนะครับ แล้วก็เผื่อเป็นแนวทางสำหรับนักศึกษาจบใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่วัยทำงานนะครับ ก็อาจจะเจอคนในรูปแบบนี้เหมือนกัน ก็พยายามตั้งตัวรับมือให้ดีนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยงานค่อนข้างหายาก แล้วก็โลกเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเร็วเหมือนกันนะครับ เราเจองานไหนก็หยิบทำไปก่อนนะครับ ไม่ต้องไบแอดมาก แล้วก็ไม่ต้องเลือกงานมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ